สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟัง รับรองว่าฟังแล้วต้องร้อง ฮะ อะไรนะ เหมือนชื่อช่องเราแน่นอนครับ เคยไหมครับที่นั่งดูข่าวอยู่บ้านชิวๆจิบกาแฟอุ่นๆกำลังเพลินๆ แต่แล้วจู่ๆหูของคุณก็กระตุกทันทีที่ได้ยินประโยคเด็ดจากนักข่าวคนโปรดของคุณ หรือบางทีอาจจะไม่ใช่คนโปรดแล้วหลังจากนี้ ใช่ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้อุราวของนักข่าวคนหนึ่งที่ได้สร้างตำนานบทใหม่ ในวงการสื่อสารมวลชน ชนิดที่ว่าต้องเล่าต่อกันไปอีกนานแสนนาน คุณจะเชื่อไหมครับ ว่ามีนักข่าวคนหนึ่ง รายงานข่าวผิดชนิดที่ว่าคนฟังต้องเผลออุทานออกมาดัง ๆ ว่าฮะอะไรนะ กันแทบจะทั้งประเทศ นี่ไม่ใช่เรื่องแต่งนะครับ แต่มันคือเรื่องจริง และเรื่องราวนี้เริ่มต้นจากความเข้าใจผิดเล็ก ๆ น้อยๆ ที่บานปลายกลายเป็นข่าวใหญ่ ระดับชาติ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปย้อนรอยความผิดพลาดครั้งประวัติศาสตร์ ครั้งนั้น และทำความเข้าใจว่าทำไมเรื่องเหลือเชื่อแบบนี้ถึงเกิดขึ้นได้ และเราจะมาหาคำตอบกันว่าอะไรคือเบื้องหลังของเหตุการณ์ฮะอะไรนะ ครั้งนี้เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมนะครับ เพราะเรื่องราวต่อไปนี้จะทำให้คุณทั้งขำทั้งงง และอาจจะทำให้คุณต้องตั้งคำถามกับการรับรู้ข่าวสารในชีวิตประจำวันของคุณไป ตลอดกาลถ้าพร้อมแล้ว เราไปลุยกันเลยครับ เรื่องราวของเราเริ่มต้นขึ้นเมื่อสัปดาห์นี้นี่เองครับ ในวันที่มีการแถลงข่าวสำคัญ เกี่ยวกับการเปิดตัวโครงการกรุงเทพเมืองแห่งอนาคต ซึ่งเป็นโครงการยักษ์ใหญ่ที่รัฐบาลทุ่มงบประมาณมหาศาล เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของคนกรุงเทพ โดยเฉพาะการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่ง นักข่าวจากทุกสำนักต่างมารวมตัวกันที่ทำเนียบ รัฐบาลอย่างคับคั่งเพื่อทำข่าวนี้ครับ หนึ่งในนั้นก็คือน้องแพร นักข่าวสาวไฟแรงจากสำนักข่าวเจาะข่าวรอบโลก เธอเป็นคนรุ่นใหม่ที่มุ่งมั่นตั้งใจทำงาน และใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักข่าวภาคสนามที่ประสบความสำเร็จ น้องแพรได้รับมอบหมายให้รายงานข่าวสดจากทำเนียบรัฐบาล ซึ่งเป็นโอกาสสำคัญที่จะแสดงฝีมือของเธอ เธอเตรียมตัวมาอย่างดีครับ อ่านค่า โอมูลสรุปประเด็นสัมภาษณ์แหล่งข่าวมาของคน เพื่อให้ได้ข้อมูลที่แม่นยำที่สุด เธอรู้ว่านี่คือโอกาสทองของเธอที่จะทำให้ชื่อของเธอเป็นที่รู้จักในวงการสื่อสารมวลชน เธอตรวจสอบไมโครโฟน เช็คสัญญาณภาพ ยังไม่จบไปดูคลิปเต็มในช่องได้เลย